อัปเดตข่าวสารนะคะของสาวๆ Blackpink กันค่ะลิซ่ากับพี่ซูนะคะฮอตมากๆค่ะในญี่ปุ่นนะคะเขาค่ะมีการจัดสำรวจค่ะทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายนะคะว่าใครเนี่ยใน Blackpink นะคะที่พวกเธอค่ะชื่นชอบมากที่สุดนะคะแน่นอนค่ะว่าผลก็ปรากฏออกมาว่านะคะลิซ่าค่ะคว้าหัวใจของสาวๆไปครองนะคะสาวๆญี่ปุ่นเนี่ยเขาเทใจให้กับน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะได้ number one อันดับ1ไปเลยค่ะรองลงมานะคะก็เป็นเจนนี่ค่ะอันดับ3ก็เป็นโรเซ่แล้วก็4ก็เป็นพี่ซูนะคะแต่พอไปสำรวจดูค่ะทางฟากฝ่ายหนุ่มๆของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะพี่ซูค่ะก็คว้าแชมป์นะคะหัวใจหนุ่มๆไปครองด้วยเช่นเดียวกันค่ะขึ้นมาเป็น number one นะคะอันดับที่1ไปเลยค่ะส่วนถัดมาก็เป็นลิซ่านะคะ3ก็เป็นเจนนี่ค่ะ4ก็เป็นโรเซ่นะคะตามลำดับค่ะส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าฮอตไม่แผ่วนะคะไม่รอเพื่อนกันเลยทีเดียวนะคะมีการนะคะ ไปขึ้นปกนิตยสารค่ะให้กับทาง Dash Korea นะคะด้วยภาพสุดเซ็กซี่ค่ะกับชุดของทาง Calvin Klein นะคะที่มีทั้งแบบเต็มยศนะคะแล้วก็แบบโฆษณาชุดชั้นในค่ะทำเอาหนุ่มๆนะคะเลือดกำเดาไหลกันเลยทีเดียวค่ะแม่นะฮอตมากค่ะแซ่บมากจริงๆนะคะส่วนด้านสาวโรเซ่ค่ะเหมือนว่าจะมีงานถ่ายแบบด้วยเหมือนกันนะคะเห็นมีการส่งกระเช้าผลไม้ค่ะไปให้กับเธอนะคะซึ่งต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าเธอค่ะจะไปถ่ายงานอะไรนะคะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารให้ดูแล้วกันค่ะเห็นมีความเคลื่อนไหวนะคะจากฟากฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยประมาณนี้นะคะสาวๆก็ฮอตกันมากเลยนะคะเป็นที่นิยมในญี่ปุ่นด้วยค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า